สวัสดีครับ อยู่กับณพัฒน์โปรโมชั่นแรงมิตซูนะครับ อยู่กับมิตซูบิชิ triton สี่ ประตู รุ่นตัว Pro นั่นเองนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ คันนี้นะครับก็ได้ทำการตกแต่งจัดทรงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เป็นรถครอบครัวสี่ที่นั่งนะครับ บรรทุกใช้งานได้ด้วยนะครับ เวลาเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ สามารถนะครับบรรทุกของกลับบ้านได้ด้วยนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ อยากได้รถใหม่ไปใช้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ กับตัวรถ มิตซูบิชิ triton สี่ ประตูนะครับ เป็นรุ่น Pro นั่นเองนะครับ ราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าสีนะครับที่เป็นสีเมทัลลิกนะครับ เพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ ในส่วนสีขาวนะครับ ไม่ต้องเพิ่มเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ ในเรื่องของการตกแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบคันของตัวรถนะครับ ก่อนจะพาไปชมรอบคันของตัวรถ ฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถกันครับ ไปกันเลยครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับ ก็เป็นกระจังหน้าแบบเดิมๆนะครับ พวกนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราสามารถนะครับอัปเกรดในส่วนของตัวกระจังหน้าได้ด้วยนะครับ แต่การตกแต่งที่ผมจัดทรงให้กับแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับที่จัดทรงให้อย่างเดียวเลยนะครับ แต่ในส่วนของตัวกระจังหน้าถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ กระจังหน้าเดิมๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งในส่วนของติดตั้งในส่วนของตัวอะคริลิกให้นะครับ เป็นเพิ่มเติมให้นะครับ โลโก้มิตซูบิชิเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าสองชั้นนะครับ ขนาดใหญ่แบบนี้ทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ ลดอุณหภูมิในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ด้านหน้าตัวรถเนี่ยในเรื่องของตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าสองชั้นแบบนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นไฟ daytime วิ่งเวลากลางวันด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟใหญ่แบบนี้นะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ในส่วนโคมอ่ะมันก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ คันนี้ก็ในรุ่น Pro เนี่ยจะให้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้ว ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ด้านข้างเนี่ยล้อเดิมเนี่ยเป็นล้อกระทะ สิบห้า นิ้วนะครับในคันนี้นะครับ เปลี่ยนจัดทรงนะครับเป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ สเปคยาง สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นดิสหน้าดั้มหลังนะครับ ก็แต่งจัดทรงหล่อๆแบบนี้ล้อแม็กเรามีลายให้เลือกด้วยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็น มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ปรับและพับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เห็นเด่นชัดแน่นอนนะครับ มือจับนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ รถคันนี้เป็นสีเทา นะครับ ติดตั้งในส่วนของตัวรองกันรอยนะครับ เป็นเคปล่าแบบนี้ สามประตูติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ประตูนะครับ ฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับ ก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ด้วยนะครับ แล้วก็ประตูด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกระแทกนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับกันรอยการกระแทกเวลาเปิดนะครับท้ายรถนะครับ
ท้ายๆนะครับโคมใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นแบบ multi-reflector นะครับเห็นเด่นชัดแน่นอนนะครับ
liner ติดตั้งเป็นของมิตซูนะครับในรุ่น Pro เนี่ยจะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์ฝากระบะท้ายมาด้วยนะครับ ก็ดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อย ในรุ่น Pro เนี่ยมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะนี่แบบนี้เลย นะไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมถอยหลังจาก ใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บ ภาพจะไปขึ้นที่ตัวหน้าจอเลยนะครับ กันชนท้ายมีมาเรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นกันชนท้ายสี two-tone แบบนี้นะครับเป็นสีดำตัดกับสี ออกบอลๆนะครับประมาณนี้เลยยางอะไหล่นะครับมีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังมีมาให้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันครับ เรามาอยู่ภายในตัวรถของตัว Mitsubishi Triton นะครับเป็นสี่ประตูรุ่นตัว Pro นะครับรุ่น Pro เนี่ยมันก็จะให้เขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้เพิ่มขึ้นนะครับของตัวรถเลยนะครับก็ในส่วนของตัวคอนโซลหน้ารถนะครับก็เป็นสีดำนะครับแบบนี้เลยดูแลรักษาง่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการใช้ไว้วางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับหรือกระเป๋าตังค์ก็ได้นะครับเราก็จะมีในส่วนของตัวเก๊ะ แบบนี้นะครับแอร์นะครับเป็นมือหมุนแบบนี้นะครับ ระบบปรับอากาศแล้วใช้งานง่ายนะครับก็เน้นในส่วนของใช้งานนะครับแล้วก็ไฟนะครับสิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จมีมาสองช่องนะครับเป็น Type C หนึ่งช่องนะครับแล้วก็ ยู เอส บี เอ อีกหนึ่งช่องเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะครับก็ช่องใช้สายนะครับเชื่อมต่อนั่นเองนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอเก้านิ้วนะครับรองรับ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับรองรับในส่วน Android Auto Apple CarPlay นะครับที่แจ้งไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบมัลติฟังก์ชันสามก้านแบบนี้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นหน้าจออนาล็อกนะครับ ตัวไฟหน้านะครับ ก็มีการ สามารถปรับได้นะครับในส่วนของตัวองศาไฟหน้านะครับเวลาเราบรรทุกของหนักๆนะครับหน้ามันเชิดเราก็สามารถปรับให้มันต่ำลงได้นะครับมาพร้อมตัว auto stop นะครับมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับ ในส่วนของกุญแจนะครับ ให้กุญแจรีโมทสองดอกนะครับ ในรุ่นของ Pro คอนโซลกลางจะเป็น Kevlar แบบนี้นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของนะครับ เบาะนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับก็คือ กันน้ำกันฝุ่นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่อมความร้อนด้วยนะครับ จากการพาชมรอบคันนะครับของตัวรถ Mitsubishi Triton สี่ประตูรุ่น Pro นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจในส่วนของแคมเปญโปรโมชั่นนะครับเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นิดๆเองนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของรถสี่ประตูครอบครัวแล้วบรรทุกได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ผมพาชมรอบคันนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับณพัฒน์โปรโมชั่นแรงมิตซูนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ อย่าคลิปหน้าพาไปชมรถรุ่นไหนของมิตซูอีก กับแคมเปญโปรโมชั่นไหนอีก ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ